6 ข้อ mindset นะคะที่ทำให้คนอื่นเนี่ยไว้ใจเรามากยิ่งขึ้น มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะก็คือว่าจุดอ่อนของคนเราเนี่ยนะคะก็คือเราชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางก็คือเราคิดแต่มุมมองของตัวเองอะว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่เปิดใจในการรับฟังมุมมองของคนอื่นเลยเนาะมันเลยทำให้เราไม่ทำความเข้าใจเขาค่ะเราเอาแต่ความคิดของเราเป็นที่ตั้งใช่ไหมและการที่เราเนี่ยไม่สามารถทำความเข้าใจอีกฝ่ายได้ก็เพราะว่า เราคิดว่าการที่เรารับฟังพวกเนี้ยค่ะมันเป็นการที่มันเสียเวลาแล้วก็ เนี่ยมันไม่ได้ดังใจเราเราเอามาตรฐานของตัวเราไปตัดสินใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราไปสั่งเขาควบคุมอีกฝ่ายนึงง่ายกว่าโดยการที่แบบว่า ขึ้นเสียงหรือการใช้อารมณ์โกรธหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไปบังคับจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ไม่ยอมทำความเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาคิดและต้องการอะไรกันแน่ และพอเราไม่ทำความเข้าใจใช่ไหมคะ เราก็ไม่พอเราไม่เปิดใจรับฟังแบบเนี้ยมันก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายเขาก็จะมีความรู้สึกว่า เราไม่เข้าใจเขาเลยใช่ไหมแล้วเราก็ เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะมีความรู้สึกร่วมกันได้มันก็เลยเปิดใจใครไม่ได้แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยไม่ได้รู้สึกไว้วางใจของเราค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยทุกคนนะคะคืออยากจะแบบมีคนมารับฟังแล้วก็เข้าใจเขาแล้วก็เห็นเขาเป็นคนสำคัญทุกคนเลยเนาะนึกถึงตัวเราค่ะเราก็อยากให้มีคนมารับฟังเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยลองสังเกตดูนะคะถ้าเราไปคุยกับคนคนนึงอะค่ะ แล้วเขาว่าฟังเรามากกว่า ที่เขาจะพูดใช่ไหมคะเราจะมีความรู้สึกว่า คนนี้ คุยดีจังเลยน่าไปคุยด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าคนนี้เขาให้ความสนใจเราเหมือนกันแบบนี้ค่ะเราก็ควรจะทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ และข้อที่5ค่ะ การที่รับฟังเนี่ยไม่ใช่ว่ารับฟังแล้วก็ไปคิดในใจว่าเดี๋ยวฉันน่าจะไปเถียงเธอเรื่องนี้ ว่าแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยคือคิดการตอบโต้โต้ตอบอีกฝ่ายว่าเฮ้ยความคิดเห็นของเรามันดีกว่าหรืออะไรเงี้ยแต่ตรงนี้มันไม่ใช่การรับฟังที่ดีนะคะการรับฟังคือการที่ฟังเขาแล้วก็เข้าไปอยู่ในมุมมองของเขาว่า ถ้าเราเป็นแบบเขาเนี่ย เราจะคิดแบบไหนแล้ว เขาทำไมถึงคิดแบบนี้เราพร้อมที่จะสนับสนุนหรือว่าถ้าสมมติเราไม่เห็นด้วยจริงๆอะเราอาจจะพูดมุมมองของเราได้แบบนี้ค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นการเอาชนะหรือว่าเป็นการโชว์ว่าเราเหนือกว่านะคะ แล้วก็ สุดท้ายค่ะ ให้เราอะรู้จักที่จะฟังมากกว่าที่จะพูดเนาะ แล้วก็ใช้คำถามค่ะในการทำความเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ตัดสินหรือว่ามาเล่าว่า เรื่องของเธอนี่มันเล็กน้อยมากเลย เรื่องของฉันนี่มันใหญ่กว่าทั้งๆที่มันคล้ายกันแต่ฉันผ่านมาได้ ไม่ใช่แบบนั้นมันจะทำให้รู้สึกว่าไม่ไว้วางใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ลองไปปฏิบัติดูนะคะ วันนี้ค่ะพัฒนาตัวเองวันละ1องศา 1 วัน 10 วันอาจจะไม่เห็นอะไรเลย แต่100วันล่ะ 1,000 วันล่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เห็นเค้าโครงเดิมเลยค่ะ แล้วพบกับจูนใหม่นะคะ กับองศาที่หายไปค่ะ